การพูดพูดอย่างไร ก็พูดสัมมาวาจาสิโยมมีสติแล้ว ถ้า โยมพูดมิจฉาวาจานั่นแหละโยมขาดสติ นะ พูดโกหก พูดปิสุณวาจานะคำส่อเสียดคือพูดยุยงให้เขาแตกกัน ผรุสวาจาคำหยาบ นะ สัมผัปปลาปะเพ้อเจ้อ การกินกินอย่างไร พุทธเจ้าสอน ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย โภชเนมตัญญุตาทานแต่พอดีพอดีคืออย่างนี้อย่าเต็มกระเพาะ หย่อนไว้นิดนึง นะ เหตุแห่งการอายุยืนด้วยอายุโยมจะยืนอยากอายุยืน อย่าบริโภคอาหารที่ย่อยยากต้องบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย นะ ไปดูแล้วกันอาหารอะไรบริโภคแล้วย่อยยากอย่าไปทานพุทธเจ้าบอก